เสร็จแล้วนะคะสำหรับการทำไฮไลท์พร้อม lowlight นะคะ ขอบคุณช่างฝ้ายนะคะ สวยมากเลยค่ะชอบมากเลยนะคะอะดูข้างหลังนะคะนะคะ พร้อมตัวบำรุงที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เป็นตัวเชื่อมพันธะบอลผมนะคะ ตัวนี้เราจะใส่ไปโดยประมาณหนึ่งฝานะจ๊ะ ทุกครั้งเวลาที่เราทำเคมีเราอย่าลืมตัว ยู จี พี อี ซี นะคะ
โอ้โห เลิศมากเลยค่ะ
แล้วหลังจากการทำไฮไลท์แล้วก็ฟอกปลายแล้วนะคะ อาจารย์ทรายก็จะลงสีนะคะ ทำสีง่ายๆกันนะคะ อาจารย์ทรายก็จะใช้เป็นเจ็ดทับสามนะคะ แล้วก็ใช้เป็น เอส ยี่สิบแปด นะคะ แล้วก็ เอส แปดเจ็ด ผสมกันนะคะ อัตราส่วนนะคะ อาจารย์ทรายจะใช้ เจ็ดจุดสาม เนาะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ เอส แปดเจ็ด S เอส ยี่สิบแปด อย่างละ ห้าสิบมิลลิลิตร นะจ๊ะ Developer หกเปอร์เซ็นต์ จ้า ที่สำคัญอย่าลืมตัว ยู จี พี อี ซี นะ ใส่ทุกครั้ง จากที่เราทำสีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะบำรุงด้วย ยู จี พี อี ซี เบอร์หนึ่งนะคะ ผสมกับน้ำนะคะ เข้าไปแล้วก็ชโลมแบบนี้เลยนะคะ สิบนาทีนะคะ หลังจากที่เราทิ้งระยะเวลาได้แล้วนะคะ เราก็จะชโลมด้วยเบอร์สองอีกนะคะ ทิ้งระยะเวลาโดยประมาณ สิบนาทีเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ก็จะไปช่วยซ่อมแซมนะคะ ชั้นโปรตีนของผมให้ผมแข็งแรงขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต่อด้วยเบอร์สามอีกรอบนึงนะจ๊ะ ค่ะ เราก็ต่อด้วยเบอร์สามนวดไปเลยค่ะ ตอนนี้จะคืนความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมนะคะ ทิ้งไว้อีก สิบนาทีค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะสระด้วยแชมพูล็อกสีผม แล้วก็นวดด้วย ยู จี เก้า วี นะคะ ทรีทเมนต์ เก้า วี ค่ะกับผลงานการทำ lowlight เห็นไหมคะว่าก่อนหน้านี้นะคะอาจารย์ทรายได้ย้อมดำมาก่อนนะคะ ด้านโคนแล้วก็ทำเป็นไฮไลท์แล้วก็ต่อผมนะคะ ก็จะเป็นสลับเทาดำนั่นเองนะคะ ในการล้างสีผมจึงทำค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะคะ ในการทำเราควรต้องระมัดระวังในการทำนะคะ หรือให้ช่างผมหรือผู้เชี่ยวชาญในการทำสีผมหรือดึงเม็ดสีดำออกจึงสำคัญมากนะคะสำหรับใครที่ย้อมดำอยู่ อาจารย์ทรายไม่แนะนำเลยนะคะ หรือถ้าต้องการจะทำสีแนะนำให้ทำกับช่างนะคะ เพื่อที่ช่างจะได้ดูแลให้ทุกขั้นตอนเพื่อหลีกเลี่ยงในการผมขาด ผมช็อตได้นะคะ